อัลติสเข้าใหม่นะครับไมล์102,600นะครับปี 2016 เกียร์ CVT 7 speed นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับรถเดิมทั้งคันนะครับสีเทานะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับเกียร์ 7 speed ประหยัดน้ำมันราคา 369,000 บาท ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอกันนะครับสำหรับใครนะที่กำลังมองหาตัวรถที่เป็น city car นะครับแบรนด์โตโยต้านะครับ วันนี้ผมมี อัลติสนะครับ จริงๆมี 2 คันนะครับ มีสี นี้คันหนึ่งแล้วก็สีเทาคันหนึ่งนะครับ ที่จริงตัวนี้มันเป็นสีแบบ เทาเข้มๆนะครับ แต่สีสวยมากนะมันเป็นสีพิเศษ นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นปี 2016 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 102,000 กิโลนะครับ 102,000 รถปี 16 นะครับ คันนี้เราเสนอขายในราคา 369,000 บาทนะครับ ขายราคาประหยัดไปเลยนะครับ 369 นะครับ รถปี 16 ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ แล้วตัวรถอย่างสวยเลยนะครับ สีเสือทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ รับประกันโครงสร้าง body ตัวถัง นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อผมเนทออโต้ได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ เป็นรุ่น 1.6G นะครับ 1.6G ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ CVT 7 speed นะครับ ปรับ Tiptronic ได้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิด manual นะครับ เป็นหลอดไส้ไฮโดรเจน นะครับ เป็นตัว 1.6G ภายในสีเบจนะครับ ได้เป็นเบาะหนัง นะครับ โคมไฟหน้าแท้เดิมโรงงานสวยๆนะครับ ด้านในเป็นสีดำนะครับ แล้วตัวที่สะท้อนโคมเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็น 3 เส้นนะครับ ตรงรุ่น Toyota Altis นะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ นะ มีอีกคันหนึ่งเลขไมล์90,000นะครับ แต่คันนี้เลขไมล์100,000จริงๆไมล์ต่างกันไม่กี่พันโลนะครับ แต่เราขายราคาเท่ากัน คันนี้ได้สีได้ปีแล้วก็ได้ราคา นะครับ ต้องบอกว่าถึงเป็นอัลติสที่ ต้องบอกว่าเป็นอัลติสที่ราคาประหยัด นะครับ ปกตินะอัลติสปี 2016 นะครับ เลขไมล์เท่านี้นะครับ กับสีตัวรถแบบนี้นะครับ ไม่มีแน่นอนนะ วันนี้ทอโต้จัดให้นะครับ เราเสนอขายในราคาประหยัด 369,000 บาทนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว G ภายในสีเบจ นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ เครื่องยนต์เป็น Duo VVTi นะครับนี่ นะ สีสวยมากนะครับนะเนี่ยไม่เชื่อลองดูใกล้ๆได้เลยนะครับ สีสวยมากชุดกันชนแน่นสนิทนะครับ ตัวรถหน่วยงานนะครับ เป็นรถประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะ ดูสีนะครับ ขายนะครับ 369,000นะครับ รถปี 2016 สีเทา 1.6 ตัว G ผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม นะยังไงก็คุ้ม กระจกเดิมทุกบานนะครับ รุ่นนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ คือแค่สีกับโครงสร้างตัวรถเนี่ยในราคา369ผมบอกว่าคุ้มมากนะครับ นะยางเป็นยาง Thunder นะครับขนาดยางก็จะเป็น 205/55 R16 นะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับแท้เดิมตรงรุ่นนะครับดิสเบรก4ล้อ นะครับไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับดูประตูนะ สีเสือนะตรงหมดนะครับเดิมมากเลยนะครับคันนี้นะครับถ้าใครกำลังลังเลหรือกำลังมองหานะอยากได้ตัวรถ ประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับบอกว่าอัลติสเนี่ยขับง่ายมากเลยนะ เครื่องถึงเป็นเครื่อง 1.6G นะครับแต่กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยดีเพราะว่าตัวระบบเกียร์ที่เป็น CVT 7 speed ตัวใหม่เนี่ย มันตอบสนองนะครับเรื่องการใช้งานดีมากๆนะครับตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อ นะครับล้อแม็กเดิมหมดนะครับด้านท้ายนะมีเซ็นเซอร์ให้2จุด นะครับมีเซ็นเซอร์ให้2จุด นะครับโลโก้ครบหมดเลยนะครับโลโก้ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะครับเซ็นเซอร์ด้านท้าย2จุด นะครับมีไฟทับทิมนะครับไฟทับทิมซ้ายขวาให้เลยนะครับตัวรถนะสีเดิมทั้งคันดูนะครับ นะต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับรีบโทรเข้ามาเลย 062-640-7776 นะครับผมอยากให้มาดูรถจริงๆนะดูสีนะครับ สวยมากนะแสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมขยับ location มาถ่ายนะเพราะว่าพอดีน้องถ่ายรูปรถเยอะนะครับมันใช้พื้นที่เยอะก็เลยต้องขยับ area เข้ามาถ่ายคลิปตรงซอกข้างตึกตรงนี้นะครับเนี่ยดูโครงสร้างนะครับดิสเบรกไม่มีสนิมเลย นะครับได้เป็นดิส4ล้อปลอดภัยมากนะครับแล้วตัวพวกอุปกรณ์กันดงกันดีดบางโคลนด้านในเดิมหมดพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย นะครับ ภายในเป็นสีเบจนะตัวเบาะนะครับก็ทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งนะครับรวมถึงตัวหลังคานะครับไม่มีคราบยันใดๆนะครับแผงประตูเป็นสีดำตัดสีเบจนะครับแล้วก็มีเส้นสีเทาวิ่งไปแบบนี้ นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับอันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวป้ายแดง นะครับ สีนะนอกในเดิมเห็นไหมครับที่ผมเคยแจ้งว่าสีถ้ามันมีแถบๆแบบนี้แสดงว่าไม่เคยเคลมด้านใน นะครับเป็นพฤติกรรมปกติสำหรับคนใช้รถ นะครับเวลาประกันศูนย์จะหมดนะครับที่เป็นประกันซ่อมห้างเขาจะชอบเอารถไปเข้าศูนย์เคลมทั้งสีข้างนอกและสีข้างในสีข้างในหมายถึงตัวที่อยู่ในเม็ดอาร์คเนี่ย นะครับมันจะมีบางคันที่เป็นสีเดียวกันหมดก็มีนะครับอันนั้นไม่ใช่หมายถึงว่ารถเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรๆนะครับเขาเคลมเพื่อ ส่งไอ้นี่ครั้งสุดท้ายนะตัวประกันครั้งสุดท้ายนะครับก่อนหมดแค่นั้นเองนะครับเป็นพฤติกรรมปกตินะครับตอนแรกก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะเคลมทำไมข้างในนะดูเม็ดอาร์คหลังคานะครับเดิมหมดนะครับคันนี้แสดงให้ถึงได้เลยว่ารถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกานะครับรถทุกคันที่ออกจากคอโต้นะครับจะมีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี นะครับนะทุกคันนะครับ ตัวเบาะเป็นสีเบจนะครับ ใครอยากได้อัลติสนะครับ หรือแคมรี่รุ่นไหนนะครับโทรเข้ามาหาผม 062-640-7776 นะครับ ดูตัวเบาะนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ รถหน่วยงานนะครับปลดประจำการเลขไมล์102,000นะครับ ปี 2016 ปี 2016 นะครับ ราคา 369,000 บาท ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม นะโคตรคุ้มนะดูด้านในนะครับเบาะเป็นสีเบจเช่นกันนะครับตัวเบาะเป็นเบาะปรับมือหมดทุกที่นั่งนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถยอดนิยมเรื่องการใช้งานนะครับ เพราะว่า 1 ประหยัดน้ำมัน 2 ภายในกว้างนะครับ แล้วก็ราคาสุดประหยัด นะครับแผ่นพงแผ่นเพจเดิมนะซอก A ซอก B เดิมหมด นะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ พวกแก้มอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีแกะนะครับเนี่ยดูได้เลย นะครับรถสวยๆ นะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับ เรารับประกันโครงสร้าง body ตัวถัง นะครับ นี่ดึงให้ดูได้เลยนะครับ ทั้งคันนะครับกับ Toyota Altis คันนี้นะครับ ผมบอกเลยใครที่ลังเลนะครับ ราคา 369,000 บาทนะครับ ถ้าเทียบเป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับ ก็จะได้รถรุ่นอะไรบ้างนะครับ อาทิเช่น Toyota Vios นะครับ Nissan Almera นะครับหรือว่าจะเป็น ตัว Honda Jazz ปี 12 13 อะไรแบบนี้นะครับ นะราคาก็จะอยู่ใน rate นี้หมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Nissan Almera ก็จะได้ปี 18 19 ก็ยังเป็นโฉมเก่านะครับ แต่อัลติสนี่ผมบอกเลยว่ารถนี่สุดๆนะครับดูแลง่ายนะครับ ใช้ง่าย นะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นสีเบจนะครับ แล้วก็มีครอบด้วยโคลายโครเมียมนะครับ หน้าจอวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ CD นะครับ FM AM ได้หมด แอร์เป็น manual นะครับ มี power outlet ให้ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT 7 speed นะครับ ปรับเป็นเกียร์ manual ได้เห็นตัว M แดงๆไหมครับ สามารถปรับเกียร์ change ขึ้น change ลงได้เลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ2ช่อง ครอบด้วยโครเมียมนะครับ ถือว่าเป็นรถใช้งานนะประจำวันที่ดีมากๆ รุ่นหนึ่งเลยนะ คือจริงๆ คือที่สุดแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยด้วยประหยัดน้ำมันนะภาษีไม่ขาดเราต่อให้แล้วประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็อัตราเร่งดี และที่สำคัญคือรถอ่ะ มีน้ำหนักเบาและภายในกว้างถ้าเทียบกับราคาที่ผมแจ้งนะ369นะครับ369กับไซส์รถขนาดนี้นะครับไซส์รถขนาดนี้ผมบอกว่ายังไงก็คุ้มนะครับ Toyota Camry นะดูเลขไมล์ นะผมสตาร์ทให้ฟังเลยนะเครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับเครื่องยนต์นิ่งเงียบเลขไมล์102,600นะครับระบบแอร์เป็น manual เหมือนที่แจ้ง นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทไว้นะครับแล้วไปฟังเสียงในห้องเครื่องกันว่าจะนิ่งเงียบขนาดไหน นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะครับกับผมเนททอโต้นะครับนี่ดู นะครับ นี่สตาร์ทเครื่องไว้นะสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ นะเครื่องยนต์เป็น Dual VVTi นะครับเป็นรหัส ของรุ่น ตรงรุ่นเลยนะครับเป็นเกียร์ CVT นะเกียร์มันก็จะลูกใหญ่หน่อย นะครับ นะเกียร์ CVT ดียังไงนะครับเกียร์ CVT คืออัตราการต่อเกียร์เนี่ยมันจะไม่มีจังหวะกระชงกระชากและรถมันจะไป smooth มากขึ้นนะครับแล้วมันทำให้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะครับแขนซ้ายแขนขวาเดิม นะครับเบ้าหัวโช้คเดิมนะครับคันนี้คือ Toyota Corolla Altis นะครับฝากระโปรงมีแกะซ่อมนะครับมีแกะซ่อมนะครับแจ้งชัดเจนนะครับ นะแต่เป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับนี่น็อตไม่มีขยับ นะครับ นะเรื่องแกะซ่อม maintenance ฝากระโปรงเป็นเรื่องปกตินะครับบางที แค่โดนกระแทกด้านหน้ามานิดนึงนะ มันเคาะไม่ได้นะถ้าใส่อยู่เขาก็ต้องถอดไปเคาะนะมันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุที่เข้าลึก ถึงตัวถังนะครับรถเก๋งสังเกตง่ายนะครับแขนซ้ายแขนขวาเนี่ยถ้าเดิมก็คือเดิม นะครับคานหน้าเนี่ยถ้าเดิมก็คือรถเดิมไม่มีชนนะอย่างเช่นน็อตตัวกลางตัวนี้ นะครับไม่มีรอยไขแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยปะทะจากด้านหน้านะครับนี่ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะฟังเสียงเครื่องนะนิ่งๆเนียนๆไม่มีก๊อกไม่มีแก๊กนะดูนะหมุนอยู่นะ ตัวไดชาร์จนะครับหมุนอยู่นะ ครับผมไม่มีหมกเม็ดนะครับรถเดิมๆสวยๆนะครับก็บอกว่าสวยนะครับคันนี้ก็มีเก็บงานฝากระโปรง นะครับถอดฝากระโปรงเก็บแค่นั้นเองนะครับได้เซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับและได้ตัวรถที่เป็นสีแบบนี้ นะครับเสนอขายในราคาสุดประหยัด 369,000 บาทติดต่อผมเนทอโต้ได้เลยนะครับ